เวที <laughs> ขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจค่ะ สวัสดีพี่น้องบ้านน้องโกนะคะ พี่น้องกันทรวิชัย พี่น้องสารคามล่ะค่ะ พี่น้องทุกๆหมองทุกบอนที่มาให้กำลังแรงใจในค่ำคืนนี้ละค่ะ มาร่วมบุญมหากฐินนำกันกับทางเจ้าภาพค่ะ
ครับวันนี้นะฮะเต็มวงแอนอรดีมากกันแบบยกวงเลยพาแดนเซอร์มาด้วยนะครับปกติแอนอรดีช่วงนี้ก็คือรับงานคอนเสิร์ตสองชั่วโมงพี่น้องมีการมีงานนะครับหรือพี่น้องคุณผู้ชมผู้เบิงไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ จ้า
สามารถติดต่อได้ที่เพจ
ปีนี้เต็มแล้วพี่น้อง แต่ว่าปีหน้าก็ยังพอได้อยู่จ้า
แมนบอก อุ้ยให้บอยสิริชัยไปน้ำแน่
ว้าย
หมายก็มาตังคนตังมีลูกน้องของตัวเองนะครับแต่ว่ามือ
นี่ก็เดินทางมาจากโคราช
จากโคราชมาจาก
ลงเวทีประมาณหกโมงแลงแต่ว่ากว่าสิออกมาก็เกือบทุ่มหนึ่งมาหอดนี่เมื่อหันดีได้นี่
ครับ พอดี
หัวแต่มาหอดพอดีค่ะ
นะเป็นกรณีพิเศษสำหรับมื้อนี้ครับเอาบ่เสียเวลานะครับวันนี้มีลูกชายมาด้วยใช่ไหมครับ
ผู้ใดนี่
ผู้จัดการโรงแรมเดอะบ้อดกรีน
โอ ย อัดยายซื้อขนมยายหรือเปล่านี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งศิลปินในวงอรดีแบนด์วันนี้ก็มาด้วยนะครับน้องพระเอกหนุ่มเอวขั้นเทพน้องเวฟนวพล
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เอาตื่นไปละละ
ตื่นแล้วครับตื่นแล้ว
โอ้อย่าขายหนาเดี๋ยวมาขึ้นวงใหญ่ได้ดิ
รับมาน้ำพัง <laughs> เป็นสีตื่นเต้นอยู่ครับมื้อนี้
แต่บ่ต้องตื่นเต้นพี่น้องอยู่ข้างล่างเพิ่น ให้กำลังใจเฮาอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับเอาบนเสียเวลาพี่น้องครับมวนกันต่อช่วงนี้มอบหน้าที่ให้อรดีแบนด์ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เตยล่าเรียบร้อยแล้ว กิจวัตรประจำวันของทีมงานใจเกินร้อย หลังจากที่เตยล่าแล้วกวาดขยะ อันนี้ทีมหยังนี่ ทีมเสียบขนครับเพิ่นกสิถือไม้กวาดมากวาดให้เจ้าภาพสุงงานเลยพี่น้อง กวาดขยะต้อมกันเป็นเป็นกองเป็นกองไว้จังซี่เดี๋ยวเจ้าภาพก็สิมาเก็บครับ นี่เตยล่าเรียบร้อยแล้วก็เมียนสิ่งเมียนของให้เจ้าภาพนะครับเพิ่นก็สิเก็บผ้ากันเก็บกวาดขยะมากองต้อมไว้ ที่สิให้เจ้าภาพเพิ่นมาเก็บได้ง่ายๆนะครับ ทีม เอ่อทีมชุดกับแม่ครัวครับ เอาบุญน้ำเพิ่นพร้อม มานนไปเก็บของกันเด้อพี่น้องไปหนึ่งเข่าคอนพันนีไฟใหม่เหมาะแล้ว เอาลาไปก่อนเจอกันที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับบ๊ายบายครับ ชัยภูมิครับ ไก่โพด <laughs> บ๊ายบายเด้อแม่ ม่วนบ่แม่ มาตามไปอีกมื้อนี้
จ้าจ้า
มาแต่ใส่นี่ ปาดยังตลาดกาฬสินธุ์ ไล่สดจากเพจคณะได้นี่ คนเบิงเป็นล้าน
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามเจอกันอีก
ยี่สิบเอ็ดบ่ไปดีกฐินบ้านซ้อกระนวนขอนแก่นนิดนึงไหม